นักร้องรุ่นใหญ่หมดแล้วความอดทน ปิดหน้าออกโหนกระแสวอนหนุ่มกรรชัยช่วยที เรื่องนี้ถึงพี่หนุ่มกรรชัยจนได้ ตั๊ก ศิริพรโพสต์อินสตาแกรมเผยคลิปที่ตนเองใส่แมสปกปิดใบหน้า ลักษณะไปนั่งเป็นแขกรับเชิญในรายการของหนุ่มกรรชัย โดยเป็นการนำเรื่องบนเตียงของบ้านตัวเองมาแซวออกสื่อ เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับร่างกายตัวเองเนื่องจากทนไม่ไหวกับพฤติกรรมคุกคามของนุ้ยเชิญยิ้มสามีตลกดัง ซึ่งในคลิปหนุ่มกรรชัยพูดว่าสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการโหนกระแส วันนี้เป็นเรื่องราวผู้หญิงคนหนึ่งมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมว่าเธอทนอยู่กับผัวไม่ไหวจริงๆเพราะผัวเธอพยายามสะกิดเธอตลอดเวลาต้องบอกว่าการกระทำแบบนี้เข้าข่ายข่มขืนได้เธอไม่ยอมแต่ผัวพยายามประกบและละเมิดเธอตลอดเวลาเธอทนไม่ได้จริงๆแม้กระทั่งเธอยืนแปรงฟันอยู่ผัวก็มาประกบหลังลักษณะเหมือนจั่วลมเธอพยายามหลบจนสุดท้ายผัวตบทำไมไม่ยอม เรื่องราวต้องถึงทนายแก้วบอกจะไปร้องแล้วด้านตั๊ก ศิริพรบอกว่าไม่ไหวเลยมัน every day every night หนูไม่ได้พักผ่อนเลยขนาดหนูเป็นโควิดยังไม่ยอมบอกไปว่าเดี๋ยวติดนะทางนั้นก็บอกว่าไม่เป็นไรใส่แมสก็ได้หลังจากนั้น2วันเขาก็ติดโควิดค่ะช่วยแปรงฟันร้องเพลงไม่ได้เลยเหงือกอักเสบล่าสุดหนูใส่ชุดสีเหลืองรัดมันกระชากขาดหมดเลยงานนี้เราเพื่อนพ้องคนบันเทิง รวมถึงแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นอาทิเรื่องถึงโหนกระสวยแล้วนะครับแม่สงสารน้องมากผัวแบบนี้พี่จัดการให้เองค่ะน้อง